ไปทำปุ๋ยได้
มาใส่
นี่ไงใส่นี่ไงแม่
ไหมลำอ่ะ
นี่เนี่ยใส่นี่ก่อนอันนี้ต่างหาก
อ่าใส่ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
นี่ใส่นี่เดี๋ยวหนูมันเลอะ
อืม
อ่ะอันนี้ไว้ใส่ข้าวนี่จะดูเป็นข้าวสาร
เอามา
เนี่ย
นะสีขาวเดี๋ยวดู
ถ้าต่อไปมันจะมีคล้ายๆแปรงอ่าคล้ายๆทาสีอ่ะ
อ๋อใช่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 
แปรงเล็กๆอ่า
ผู้ชายเท
ผู้กันเหมือนผู้กัน
เนี่ยนะ มาเช็ด
เอ
อ๋อ
อ
เพราะมันจะได้ไม่มันจะได้สะอาดเนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันจะเป็นเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะมีรำอยู่แต่ถ้าเรามีแปรง
อืมอ๋อต้องแปรงออก
อ่ามีแปรงเนี่ยเราจะรูดออก
เอาว่าเอาแปลงไหม
ปัดออก
อ่า
เออให้มันโดนมือเดี๋ยว
ใจเย็น
เรียนเรียนเรียนทฤษฎีก่อน
อืมเอาแบบ
อุ้ยเสียค่าคอร์สไหมเนี่ย
ไอ้แปรงที่ทาสี
เขาเรียกอะไรเออเล็กๆอ่ะคือที่เขียนเขียนเขียนมันจะ
เนี่ย ขยับอ่า
เอออย่างนี้ก็ได้เนาะ
เอาแปรงสีฟันเช็คเลือดให้
ไม่หรอกถ้าใช้แปรง
เอาละกดข้าวลงเดี๋ยวไปดู
เออใช่
มันก็
ข้างนอกมันมืดแล้ว
ใช่ใช่
นี
ว้
โอ
่
าว
้โหเป็นข้าวจริงด้วย
เนี่ยเราเสร็จ
ใช่ ระวังหัวมันก็ทำข้าวเลย
เนี่ย ที่ที่บอกให้แม่แม่เดี๋ยว
ยังไง
ตัวอะไรกูไม่เกี่ยวแล้ว
แม่ปิดสวิตช์แล้ว
อ่า
เปิดเปิดก่อน
อันไหนวะ อันนี้ป่ะป๊า
คือจะ
ใช่ใช่ใช่กัน
เอาเลยนะเจ็บหยุด
เหมือนเราจะล้างให้มันเกลี้ยงไง
ระวังมือนะ
อ๋อ
เสียบแล้วครับ
อ่ะเสียบแล้ว